เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม The Long Drive ใน Steam นะซึ่งก็ไปลองดูตัวอย่างคร่าวๆมาจริงๆแล้วมันก็เป็นเกมแนวอิสระเสรีอีกแล้วอ่ะแต่ด้วยความที่แบบว่าชื่อเกมก็คือให้เราทำการขับรถผจญภัยไปรอบทวีปแล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้แล้วก็มีระบบค่าความหิวเนี่ยค่อนข้างเป็นเกมที่แบบว่าน่าจะเป็นเกมในตำนานแล้วก็ตอบโจทย์เลยแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตัวละครของเราค่อนข้างที่แบบว่าฟิสิกส์แย่มากเลยพี่พีลองกดคลิกขวาดิ
ที่ขวา
ไงชาลิงกัน <laughs> คือตัวละครเรามันแบบว่ามันฮาก็แล้วฮาเลยแหละนะแล้วก็โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็มีรถมิสเตอร์บีนอยู่คันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทำการเปิดประตูรถออกไปก่อนไปลอง test กับเบเกตมาแล้วอย่าจับมั่วนะมันสามารถถอดทุกอย่างสำหรับรถออกไปได้เลยประตูก็ถอดได้นะระวังนะ
โอ้ยหลุดไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องใช้หรอกประตูอ่ะเฮียกูขับรถก่อนเลยเข้าไปนั่ง
ไปเอาปืนไปด้วยเอาปืนไปด้วยเอาใส่หน้ารถ
เดี๋ยวขอถอยหลังรถก่อน
อย่าหยุด
เฮ้ยทำไมแขนมึงยืดอย่างนั้นวะ
ใครเอาดับเบลมาไว้หน้ารถวะ
วับ เฮ้ยเกมนี้น้ำหนักมีผลนะแล้ว
อ้าว
พี่เอาไม้ตียุงไปเนี่ยมันมีไม้ตียุงด้วยพี่เอาไปตีหน้าพี่บุ้ง
อ้าวมาดิกูยิงนะแม่งกูยิงนะไอ้สัตว์มึงมาดิ
เปียวเติมกระสุนก่อนนะ
ไอ้มือมึงยืด
แน่จริงก็มาอยู่ข้างขวากูดิ
เลย แย่งเลย
เฮ้ยมึงยิงเข้าหาตัวเองนะ มึงหันปากกระบอกเข้าตัวเองอ่ะเฮียกูขับรถเลยนี่เป็นเกมลองได้เฮียเปิดเบรกมือสตาร์ทเครื่องยนต์มึงจะปิดฝากระโปรงเฮียนี่ลงเนี่ย ปิดฝากระโปรงแล้วขึ้นรถมา
หยุดจะขยับ
เอ้ยเอาน้ำมัน
ไม่งั้นตาย
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยมันตามปูดใส่กูอะ
5 minutes later.
เฮ้ยเจ๋งว่ะขึ้นรถมาปลดเบรกมือ
ไปด้านซ้าย ไปด้านซ้ายดีกว่า
ไปเลย
ประตู คนขับไม่มีด้วย
แม่งทำไมมันกระตุกอย่างนี้จังวะ เฮ้ยรถมิสเตอร์บีน รถมิสเตอร์บีนนี่อย่างนี้จะไปได้ถึง1 กิโลไหมเนี่ย
กูเปลี่ยนเกียร์ให้ผมโอ้ยกูเมารถ กูเมารถ เฮ้ยหยุดก่อน
ไอ้จิบบุหรี่ไปกูดิ กูการบุหรี่แล้วเนี่ย
เบลีย
ใครมันปลดเบรกมือทำเหี้ยอะไรนี่มันเบรกมือ
ไม่ ไม่กดได้
นี่มันเบรกมือเหี้ยไม่ใช่เกียร์สัส
ไอ้ใครไปกดเบรกมือรัว
ไอ้กดเบรกมือมันไม่ไปนะ ว่าจะต้องเอาของในรถออกไปให้หมดด้วยแม่ง <laughs> รถมันกระตุกเป็นระยะระยะเลยอะ
ลองลงก่อนไหม
เอากระกูเลือดอะไรเลือดใครวะเนี่ยเอาตายเลยกูตาย
เฮ้ย
ไอ้กูตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้น้ำบุหรี่กูจี้
กูหัวโขกพวงมาลัยตาย โอ้ยเหี้ยจะเป็นลมไหมเหี้ย
กูต้องปรับรถไว้ต้องจูนมัน
ลองถอดทุกอย่างทิ้งไปให้หมดยกเว้นเครื่องยนต์ดิ ไอ้กูเหมือนกูเลื่อนรถเรื่อยๆเลยเบเกตกูหลอนหน้ามึงอะไอ้ยาหันมาเบเกตกูต้องใช้สมาธิขับรถไอ้เหี้ย
ดีพี่ พี่กดคิวแล้วยืดคอไปหาพี่สวัสดีพี่
เฮ้ยยิงออกไป
สวัสดีพี่
โอ้ยยศ
ไอ้พีกูขับรถอยู่
ผมดูกูดิ
เราขับไปไหนเนี่ยมันต้องการตามถนนไม่ใช่
เอาไม่ต้องตามแล้วไอ้เฮียรุ่นนี้
แล้ว
ทางลัด แล้วทำไมบีบแตรเองเอากูตายเลยตายเลยไอ้เฮีย เบเกตกูต้องตั้งห้องใหม่เลยไอ้เฮียรถแม่งบักไปแล้วไอ้สัส
5 minutes later.
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรอ่ะ
เอาเมียไปด้วย
เฮ้ยตุ๊กตายาง
เอาเมียไปด้วย
ออกไปเดี๋ยวมันบ้าออกไป เฮ้ยเอาออกไป
พี่บุ๋มเห็นด้านขวาแล้วไหมตรงบ้านอะ
บ้านขวาตรงบ้านทำไม
จุดโดดตรงนั้นเลย
อ้าวมาดิ
ไอ้พี่
ไอ้เบียร์ไปเดี๋ยวบ้าน
ไอ้ไงดึงทิ้งเลยมันไส้ไม่ต้องใช้
กับมือ
เฮ้ยรถวิบากเหมือนข้างหน้าวะแม่งสามรอบโชว์ไม่ได้ใครเลี้ยวให้กูเนี่ย
พี่ พี่จับคู่ลงมาเลย
โอ้ย จะเลี้ยวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงขับรถไม่เป็นเหรอ
อ้าวมึงลงมาดิแน่จริงก็มาขับดูกูเป็นคนนั่งละ
เราตาย
แม่งมึงขับแบบสบายใจมากเลย ผ่อนคลาย
ว้าวอะไรหลุด
ทำไมชิ้นส่วนมันหลุดไปทีละชิ้นวะ
พี่พีเขากดดึงหน้าปัดออกพี่พีจะดึงทุกอย่างออกไม่ได้พี่
เฮ้ยกูเป็นคนขับเว้ย
พี่จะดึงทุกอย่างออกหมดเลยหน้าปงหน้าปัด
เฮียตอนนี้กูเป็นคนขับแล้ว กูแย่งขับเลย
ขวาขวาขวา
เฮียนี่เล่นเบรกมือ
เออเห็นด้วย
กูมองมึงอยู่มึงเห็นลูกตากูไหมวะ
โอ้ยกูหมดแรง
อ้าวน้ำมันหมดเลย
เอาน้ำมันหมดแล้ว
เดี๋ยวช็อตได้
อ้าวอย่างนี้เราเดินกันดีกว่าพวกมึง
เดี๋ยวเช็คที่น้ำมันหมดป่ะ จริงไปแล้วเขาถอนแล้ว
โยนเครื่องในออกกันเลย
ไอ้มีอยู่มีน้ำมันอยู่นี่มีน้ำมันอยู่ ยังได้อยู่
เอ้ย ยังจะขับได้กับสภาพนี้
เอาเครื่องยัดกลับใส่ที
เดี๋ยวล้อไม่ติดให้
โอ้ย
โอ้ยเกีย กินเลยว่าตายเลย
เยี่ยวใส่เลย
กินขี้ตายเลย
2,000 years later.
แม่งมันกระตุกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้รถเนี่ย
มันต้องเกิดอะไรกับ engine สักอย่างอ่ะ
ถอดมาถูๆเลยไหม
แม่งถอดทิ้งเลยปะ
อ้าวประตูไป
เล่นอะไรหมดเลย
เกมมันมีอุปกรณ์ในบ้านอย่างเยอะมันไม่กล้าให้พวกกูพกมาเลยเฮียสูดอากาศด้วยกูเฮีย
ครับ โอ้ เริ่มเดียว
โอ้ยกูว่าเลยเฮีย เราจะจบเกมนี้ในอีกกี่ชั่วโมงวะ
เราต้องเจอบ้านอีกสักหลังอ่ะ
เดี๋ยวเราเจอสถานีอีกสถานีหนึ่งเผื่อเรามีของ
ไอ้นี่ป่ะ
ขวามือ
ในด้านขวาเนี่ยบ้านขวานี่ขวาบ้านใครวะ
เห็นแล้ว เหมือนเขาเรียกหาดเลย
เฮ้ยเหมือนบ้านผีสิงเลยอ่ะดูดิ
เฮ้ยกลายเป็นเกมผีเลย
เอากูว่ามาแล้วล่ะจอดไปเกตจอดเบรกมือ
จอดอยู่
ไปดูดูหูภาพโคตรมืดเลยอ่ะ
เราไม่ได้เอาไฟฉายมา
เออไฟฉายไม่มีอ่ะบ้านอย่างมืดอ่ะแล้วเราไม่มีไฟฉายด้วย
ข้างในจะมีอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยพระจันทร์ขึ้นน่ะพระจันทร์ขึ้นเร็วจังอ่ะ
เฮ้ยมันมีเสียงคนพูดอยู่ข้างในด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ยปืนเตรียมปืนดิ
เออมันมีเสียงคนพูดอยู่ข้างในด้วย
อ๋อเกมผีเหรอ
เฮ้ยเนี่ยเข้ามาได้ด้วยพวกมึงเข้ามาดิ เฮ้ย
เข้าไปข้างในกันเถอะ
ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่พวกเราแล้วล่ะ
เสียงมันผีเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ผีปะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นผี
เฮ้ยมันเป็นผีเว้ย
โอ้ย
โอ้ยโดนผีหลอกเลยกูจะตายมันเป็นผีหลอกเปิดประตูดิ
จะตายมึ ง มันคือซอมบี้เว้ยมันคือซอมบี้
ไอ้กูแอบขึ้นบ้านเลยเฮียเจอกูแน่ต้องมีปืนอ่ะ
ผมว่าข้างในนี้อาจจะมีปืนนะในบ้านถ้าเราเข้าไประบุข้างในได้
เปิดไฟเอ้ยเปิดไฟได้ดิ
เออเปิดไฟ
เปิดไฟโอ้ยมีของเต็มเลย
ไปทองเว้ยของเพียบเลยขี้ทอง
เฮ้ยของเต็มเลยเฮียกูมีไฟฉายแล้วมึงในนี้
เอ้ยผมก็มีแล้วไฟฉายเหมือนกัน
โอเคครับทุกคนตอนแรกพวกผมก็ตื่นเต้นนะว่าเฮ้ยบ้านผีสิงเลยมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยไอเทมสุดยอดอย่างปืนอะไรเงี้ยสุดท้ายเพราะว่าเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดินจนสำรวจหมดบ้านเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟฉายอาหารแล้วก็ขี้ในห้องน้ำอ่ะแม่งขี้หลอกพวกกูจังว่าเกมเนี้ยแม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
หลังกู
เก็บไปแล้ว
มึงอย่าฆ่ากูได้
เด้งคารถเลย
เอาดิกูตายอ่ะกูตาย
เอาไปเลย
ตายแล้วเขาเด้งคารถไปแล้ว
เอาตายคารถเลยบีบคอกูคารถเลยเอาสิงเลยงูสิง <laughs> กูสิงเลย
โอ้ยศพพี่บูม
ไอ้ศพกูแม่งบีบอยอยู่ข้างใน
ศพพี่บูมออกมา
เต้นบีบอยปลดล็อกเบรกมือ Active on
โอ้
<laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ
มันบีบคอกู
เขาตัวบิดไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเกมแม่งโคตรบั๊กเลยอ่ะ
ไอ้น้ำมันเราหมดแล้ว
เอาจัดไปดิหนีเลย เหี้ยรถแม่งไอ้เว้ย
ศพมึงเป็นเหี้ยอะไรกับรถมาผูกพันเหรอ
ว้าว
โอ้ยเหยียบกู
ว้าวว้าวว้าว โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิเล่นทีวีและก็เกม The Long Drive ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมบักแบบนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ใน Steam นะรู้สึกจะราคาประมาณ100กว่าบาทเกือบ200แพงจังเลยวะไม่เหมาะสมกับคุณภาพเกมเลยอ่ะ ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกับประเทศ thank you ณจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
มา
บาย